สวัสดีค่ะพี่น้องพอกับวันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่วันแซ่บนัวค่ะบกม่วงสีเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีแจกฟรีค่ะ สวนเกษตรฟาร์มนงนุชค่ะ <laughs> ล็อตสุดท้ายแล้วพี่น้อง แจกฟรีแจกฟรีเมื่อคืนฝนตกพี่น้องเอ้ยอัปเดตให้เบิ่งสวนผัก ผักกำลังขึ้นน้ำซุ่มหลาย ตื่นเช้ามาก็เข้าสวนเพื่อนๆ กิน ตื่นเช้ามาทำงานบ้านงานอะไรเข้าสวนค่ะ ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง โอ้ดีหลายเบิ่งแน่ พริก ผักกวางตุ้งดอกเนาะ กำลังขึ้นงามแล้วพี่น้อง ปลูกทานในครัวเรือนค่ะเพื่อน หมกม่วงล็อตสุดท้ายละจ้า แจกฟรี แจกฟรีนะคะ อันนี้ก็ สวนมะละกอ ขึ้นฝนตกเบิดขึ้นพี่น้อง ฝนตกทั้งคืนเลย
สีสวย
<laughs> มะม่วงราชินี มะม่วงราชินีจะกลายเป็นไอ้สีม่วงหมดแล้วเพื่อน จะกลายเป็นสีม่วงหมดละ มะม่วงราชินีได้ให้เบิ่งเนาะ ตัวนี้เป็นพันธุ์ราชินีค่ะเพื่อน แต่ว่ามันจะเป็นสีม่วง แต่กลายพันธุ์เป็นสีม่วงละ เหลือล็อตสุดท้ายแล้วจ้าพี่น้อง บอกเพื่อนๆมาเอาอยู่จ้า ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเนาะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีพอประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดเนาะ อันไหนพอให้เพื่อนๆฟรีก็ฟรีไปเลย ไม่ได้คิดตังค์เนาะ แต่ว่าต้องมาเอาเองเด้ <laughs> บ่มีเวลาเอาไปให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่วันแซ่บนัวจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่วันแซ่บนัวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจค่ะพี่น้อง จะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมค่ะ อัปเดตทุกวันค่ะเพื่อน แม่วันแซ่บนัวสิไปเยี่ยมไปยามเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะช้าหน่อยไม่ว่ากันนะคะเพื่อนไปเร็วหลายอันบอดีเนาะขอบคุณเพื่อนมากเลยค่ะ